และสำหรับ member หมูแดงทุกคนครับ ตอนนี้คือคนที่เป็น member นะครับ สามารถดูคลิปได้ก่อนใครนะ คือคลิปไหนที่เราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะปล่อยให้ member ได้ดูก่อนใครเลยครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนช่องครับ เริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ พร้อมกับป้ายหลุมศพเก๋ๆแบบนี้ครับ เอาไว้ประดับหน้าชื่อตอน comment ได้อีกด้วยครับ และขอบคุณ member และก็ผู้ชมทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนช่องมาโดยตลอดครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ในคอนเทนต์นี้ของเราเนี่ย เราจะเชิญชวนทุกคนเข้าสู่ความน่าขนลุกของผังบ้านประหลาดอีกรอบนึงครับ เพราะว่าเราไปเจอคลิปนึงมาครับที่น่าสนใจมากจากช่องคุณโอเกสึซึ่งเจ้าของช่องนะครับเขาเป็นนักเขียนที่เก่งเรื่องการสร้างปริศนาจากสิ่งรอบตัวครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูเราวิเคราะห์บ้านวิกลคนประหลาดไปแล้วนี่เลยครับคือคนเขียนนะเขาทำช่อง YouTube ด้วยทีนี้ในช่องของคุณโอเกสึนะครับเขาได้มีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ครับโดยชื่อวิดีโอเนี่ยเขาเขียนว่าคุณสามารถแก้ปริศนาจากแผนที่นี้ได้หรือไม่แล้วก็ขีดแล้วเขียนว่าบทที่หนึ่งของหนังสือเล่มใหม่ Strange Map ซึ่งในวิดีโอของเขานะครับที่เขาเพิ่งอัปโหลดมาใหม่เนี่ยมันมาพร้อมกับปริศนาใหม่ครับที่ชวนให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปไขความจริงฮะแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มใหม่ของเขาด้วยและความน่าขนลุกคือในคลิปนี้ครับที่เขาอัปโหลดไปเนี่ยมันมีเนื้อหาบางอย่างที่น่าขนลุกครับแล้วมันเหมือนกับการสืบสวนคดีจริงๆจากแผนที่เพียงแผ่นเดียวฮะและยังไม่พลาดที่จะมีผังบ้านประหลาดครับ แต่ก่อนอื่นเลยคือรอบล่าสุดเนี่ยเราไปญี่ปุ่นมาใช่ไหมแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปเดินที่ร้านหนังสือที่เมืองเมืองหนึ่งมาแล้วเดินผ่านเชลฟ์หนังสือเชลฟ์หนึ่งมาแล้วรู้สึกมันคุ้นมากเลยคือเรากำลังเดินผ่านไปแล้วก็ เดี๋ยวนะทำไมมันคุ้นๆวะก็เลยหยิบมาอ่าบ้านวิกลคนประหลาดเล่มที่สองนะครับแต่ว่าแต่ว่าเล่มแปลไทยเนี่ยเป็นเล่มปกสีม่วงนะซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครถามว่า top five ของหนังสือของเราเล่มไหนอะยังไงก็ต้องมีบ้านวิกลสองติดมาเว้ยแต่อันนี้ฉบับญี่ปุ่นนะคือมันเป็นหนังสือที่เราชอบเราก็เลยซื้อมาเก็บไว้แต่ถามว่าอ่านออกไหมคืออ่านไม่ออกหรอกเนี่ยอ่าน มันเป็นแบบอ่านแนวตั้งใช่ปะแต่ว่าอยากอวดเฉยๆว่าปกหนังสือสวยดีดีไซน์ปกหนังสือของญี่ปุ่นคือสวยมาก นี่เก็บไว้ประดับบนเชลฟ์แต่อ่านไม่ออกแต่ว่าเราอ่านแปลไทยจบแล้วจำได้ว่าจำนวนหน้าประมาณเนี้ยสี่ร้อย ห้าร้อยหน้าเนี่ยเราอ่านจบภายในสองวันอ่ะคือแบบติดหนึบมือคือแบบคืออ่านยังไงก็วางไม่ลงเว้ย ทีนี้เนื้อหาในคลิปนี้ของเขานะครับเขามีการเชื่อมโยงถึงตัวละครคุณคุริฮาระด้วยนะคือไม่รู้ว่ามีใครจำตัวละครตัวนี้ได้ไหมเขาเป็นตัวละครนักสืบในบ้านวิกลคนประหลาดครับซึ่งบทสนทนาในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการคุยกันระหว่างคุณอูเกสึกับคุณคุริฮาระเนาะที่มีการโยนเบาะแสกันไปมาและพยายามหาความจริงจากสิ่งที่ได้จากเบาะแสนะครับ
まずはこちらをご覧ください。
คลิปนี้เริ่มต้นด้วยภาพปริศนาบนกระดาษเก่าครับที่มีรูปสัตว์ประหลาดหรือว่าโยไกเนี่ยที่น่าขนลุกเนี่ยเด่นอยู่กลางภาพเลยคุณดูเกสึเขาเล่าว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อหนึ่งปีก่อนในขณะที่เขากำลังเครียดกับการหาไอเดียเขียนหนังสือเล่มใหม่ครับเขาได้รับโทรศัพท์มาจากคุณคุริฮาระเพื่อร่วมงานมาดกวนของเขาที่มักจะอยู่เบื้องหลังของข้อมูลคดีต่างๆซึ่งบทสนทนาตรงนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยความปั่นป่วนสไตล์ของคุณคุริฮาระครับที่จู่ๆก็ขอให้คุณอุเกสึเนี่ยช่วยเขียนหนังสือชีวประวัติส่วนตัวให้เขาหน่อยพอโดนถามกลับว่าแล้วคุณเคยทำความสำเร็จอะไรบ้างในชีวิตก็คือเป็นการถามกวนๆนะเขาก็ตอบกลับมาแบบกวนๆว่าผมเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆวันแหละครับจนคุณอุเกสึเนี่ยก็เกือบจะตัดบทไปนะแต่แล้วบรรยากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนไปครับเมื่อคุณคุริฮาระเนี่ยวนกลับเข้าสู่เรื่องสำคัญนั่นคือการท้าทายให้ไขปริศนาจากภาพแผนที่เก่าภายในเวลาเพียงสิบนาทีครับและเขาเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องสยองขวัญทั่วไปแต่มันเต็มไปด้วยเงื่อนงำและความผิดปกติที่ถูกจงใจทิ้งเอาไว้ทุกอนูของเรื่องราวนะครับหากตั้งใจฟังและใช้การสันนิษฐานอย่างถี่ถ้วนเราอาจจะพบคำตอบที่ซ่อนอยู่ก็ได้ครับซึ่งเบาะแสเหล่านี้ครับจะนำไปสู่ความจริงอันน่าพิศวงเบื้องหลังชีวิตของคุณยายของเพื่อนที่ชื่อว่าคุณเอฟครับซึ่งคุณอูเกสึเนี่ยก็ตัดสินใจรับคำท้านะครับแล้วเริ่มก้าวเข้าสู่โลกของปริศนาที่แสนแปลกประหลาดนี้อย่างเต็มตัวฮะ
それは少し不気味な物語でした。
私の友人に F という人物がいます。
ทีนี้เรื่องราวในคลิปนะครับขยับมาที่เพื่อนของคุณคุริฮาระที่ชื่อว่าคุณเอฟครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาปีสี่ที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์กลางกรุงโตเกียวครับแต่จู่ๆวันหนึ่งเนี่ยพ่อของเขาก็เรียกให้เขากลับบ้านครับเพื่อปรึกษาเรื่องสำคัญพ่อเขาบอกว่าพ่อเนี่ยอยากจะขายบ้านเก่าของคุณยายทิ้งแต่เนื่องจากคุณยายคนนี้เนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่หนึ่งปีก่อนที่คุณเอฟจะเกิดครับทำให้คุณเอฟเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้พบหน้าคุณยายเลยสักครั้งเดียวครับและตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยย่างกรายเข้าไปในบ้านหลังนั้นของคุณยายด้วยแต่คุณพ่อของคุณเอฟเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดในบ้านหลังนั้นของคุณยายครับมาตลอดเกือบยี่สิบปีเลยแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีใครไปอยู่อาศัยที่นั่นนานแล้วครับก็เลยกะว่าจะตัดสินใจขายทิ้งครับแล้วด้วยความที่คุณ F อยากเห็นบ้านของคุณยายเป็นครั้งสุดท้ายครับก่อนจะถูกขายไปใช่ไหมคุณ F ก็เลยตกลงเดินทางไปดูบ้านกับพ่อนี่ครับที่มันอยู่ในย่านอิดาบาชิซึ่งเป็นย่านที่เงียบสงบและมีบ้านไม้เก่าทรงคลาสสิกตั้งอยู่ และทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในบ้านครับพ่อของคุณ F เนี่ยซึ่งมีอาชีพเป็นสถาปนิกก็รีบบอกว่าตัวเองเนี่ยดื่มน้ำชามากเกินไปเลยอยากเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็รีบเดินนำไปยังห้องน้ำทีครับทีนี้คุณ F ซึ่งรู้สึกปวดปัสสาวะเหมือนกันจึงตัดสินใจเดินตามพ่อไปครับแต่เขากลับสังเกตเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากเพราะแทนที่พ่อเนี่ยจะเลี้ยวขวาตรงไปซึ่งเป็นทางลัดที่สั้นและเร็วที่สุดเพื่อไปถึงห้องน้ำครับแต่พ่อกลับเลือกเดินทางอ้อมยาวไปอีกฝั่งหนึ่งที่มองเห็นสวนหย่อมและระหว่างนั้นเองเนี่ยคุณ F ก็มองลอดหน้าต่างกระจกออกไปครับมันมีกองฟืนที่ถูกเผาจนไหม้เกรียมเป็นสีดำวางทิ้งไว้อยู่ตรงมุมสวนด้วยและมันถูกมัดรวมกันไว้อย่างเรียบร้อยด้วยลวดที่ขึ้นสนิมเขรอะครับ ความผิดปกติที่พ่อจงใจเดินอ้อมเพื่อหลีกเลี่ยงการเดินผ่านพื้นที่ส่วนซักล้างเนี่ยและกองฟืนปริศนาได้เองครับมันคือเบาะแสชิ้นแรกที่บ่งบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีความลับอันดำมืดซ่อนอยู่ครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อคุณ F และพ่อเนี่ยก้าวเท้าเข้าไปในห้องเล็กๆข้างประตูครับซึ่งเป็นห้องทำงานเก่าของคุณยายใช่ไหมเขาก็ต้องตกตะลึงกับสภาพห้องครับที่เต็มไปด้วยกลิ่นชื้นๆอับๆแต่ยังดูสะอาดครับซึ่งห้องห้องนี้ครับคุณพ่อของคุณ F เนี่ยมาทำความสะอาดตลอดครับและในห้องนี้ก็มีชั้นหนังสือที่ถูกจัดวางไว้อย่างเรียบร้อยที่บรรจุตำราเฉพาะทางเกี่ยวกับการสำรวจที่ดินอยู่เต็มไปหมดเลยครับมีเครื่องมือวัดระดับและกล้องสำรวจที่ดินที่ถูกเช็ดทำความสะอาดจนเงาวับวางอยู่ตามจุดมุมห้องต่างแล้วพ่อของคุณ F ก็เริ่มเล่าว่าคุณยายของพ่อเนี่ยเคยเป็นถึงอาจารย์สอนวิชาสำรวจที่ดินครับซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องยุ่งเกี่ยวกับความแม่นยำทางภูมิศาสตร์และแผนที่อยู่ตลอดเวลาแต่ในความเรียบร้อยของห้องนี้ครับคุณ F กลับสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างบนพื้นห้องครับมันคือรอยขูดขีดบนพื้นไม้ที่ลากยาวเป็นรูปสนโค้งครับบริเวณหน้าชั้นหนังสือตัวใหญ่ซึ่งรอยนี้มันชัดเจนจนดูออกว่าชั้นหนังสือที่มีน้ำหนักมหาศาลนี้เนี่ยถูกเลื่อนเปิดปิดอยู่เป็นประจำครับในพื้นที่ของรอยนี้โดยสัญชาตญาณของคุณ F ครับจึงพยายามลองเลื่อนชั้นหนังสือนี้ออกดูแต่เพราะเขาเป็นคนรูปร่างเปราะบางใช่ไหมจึงไม่สามารถขยับชั้นหนังสือนี้ได้ครับจนสุดท้ายเนี่ยก็เลยต้องขอแรงพ่อเนี่ยมาช่วยกันออกแรงอย่างสุดกำลังครับและเมื่อชั้นหนังสือเคลื่อนออกไปเขาก็ได้พบกับซองจดหมายที่ถูกตัดครึ่งเพื่อทำเป็นกระเป๋าลับครับและไอ้สิ่งนี้มันแปะติดไว้ที่ด้านหลังของชั้นหนังสือด้วยเทปกาวครับภายในนี้มีกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งถูกพับเอาไว้พอคลี่มันออกมาเนี่ยสิ่งที่ปรากฏคือแผนที่ที่วาดด้วยลายเส้นมือครับซึ่งมันดูประหลาดและน่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูก แผนที่นี้แสดงถึงหมู่บ้านริมชายฝั่งที่มีลวดลายเกลียวขึ้นอยู่ด้านล่างมีจุดกึ่งกลางที่ดูเหมือนบึงน้ำและล้อมรอบไปด้วยสัญลักษณ์ที่ดูเหมือนป้ายหลุมศพหรือสุสานนับสิบครับถัดขึ้นไปคืออาคารที่ดูคล้ายกับศาลเจ้าลึกลับและจุดที่ชวนให้ขนลุกเสียวสันหลังวาบที่สุดก็คือรูปวาดด้านหลังของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่กำลังก้าวเดินมุ่งหน้าไปสู่สัตว์ประหลาดหรือว่าโยไกครับตัวขนาดมหึมามีรูปร่างที่บิดเบี้ยวอยู่บนภูเขาและแผนที่ใบนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตดีครับมันไม่มีความแม่นยำตามหลักการสำรวจแม้แต่น้อยครับแต่มันกลับดูเหมือนบันทึกความลับอะไรบางอย่างที่จงใจซ่อนเร้นเอาไว้ไม่ให้ใครพบมันมาตลอดหลายสิบปีครับและมันอยู่ในบ้านของคุณยายหลังนี้ฮะจนทันทีที่คุณเอฟครับคลี่แผนที่ใบนี้ให้คุณพ่อดูบรรยากาศในห้องก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันครับพ่อที่มีอาชีพเป็นสถาปนิกและดูสุขุมมาโดยตลอดกลับมีสีหน้าที่ซีดเผือดเหมือนคนเห็นผีครับร่างกายของคุณพ่อคนนี้เริ่มสั่นเหมือนควบคุมไม่ได้และจู่ๆคุณพ่อก็ทรุดตัวลงไปนั่งกอดเข่าก้มหน้ากับพื้นครับด้วยความหวาดกลัวสุดขีด
さて、ここで問題です。F の父親はなぜ地図に対してそのような反応を示したのでしょうか。
ทีนี้ตัดมาที่คุณอุเกสึครับเขาได้ทำการวิเคราะห์ภาพถ่ายของแผนที่นี้อย่างละเอียดครับและเขากลับพบร่องรอยที่น่าสงสัยอยู่หลายจุดครับอย่างแรกเลยคือลักษณะของกระดาษครับที่มันมีความบวมและบิดเบี้ยวเป็นลอนเหมือนเป็นกระดาษที่เคยเปียกโชกด้วยน้ำแล้วถูกทิ้งให้แห้งครับซึ่งมันบ่งบอกว่าเคยอยู่ในที่ที่มีความชื้นสูงหรือมีการสัมผัสน้ำมันอย่างหนักใช่ไหมต่อมาคือคราบสีน้ำตาลแดงเข้มครับที่ติดอยู่บริเวณมุมขวาบนคุณดูเกสึสันนิษฐานว่ามันคือคราบเลือดที่ผ่านกาลเวลามานานและจากสีเนี่ยที่ยังหลงเหลือร่องรอยอยู่แสดงว่าเลือดนี้มีอายุประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีครับซึ่งสอดคล้องกับช่วงเวลาที่คุณยายเสียชีวิตพอดี ในตอนแรกคุณอุเกสึสงสัยว่าอาจจะเป็นเหตุฆาตกรรมโดยฝีมือของคุณพ่อหรือเปล่าเพราะพฤติกรรมการเดินเลี่ยงพื้นที่สวนซักล้างตอนแรกของคุณพ่อเนี่ยมันดูมีพิรุธครับแต่คุณคุริฮาระกลับค้านว่าหากพ่อตั้งใจซ่อนแผนที่นี้จริงๆครับเขาคงไม่ยอมช่วยคุณ F ออกแรงดันเลื่อนชั้นหนังสือหรอกจนทำให้คุณ F มาพบมันแน่นอนครับแต่แล้วความจริงที่แสนสลดฮะก็ถูกเปิดเผยจากปากของผู้เป็นพ่อ
父親は第一発見者の一人だったそうです。彼は浴室でおばあさんの遺体を見てしまった。同時に地図もです。にじゅうねんぶりに突然その地図を見せられ、忘れかけていた記憶がよみがえり、トラウマが再発したんでしょう。
現場の前を通るのを避けるほどですから、よほどのトラウマだったんでしょうね。だけど、おばあさんはどうして地図を持ったまま。
และที่น่าขนลุกก็คือตอนที่คุณพ่อพบร่างของคุณยายเนี่ยคุณยายยังคงกำแผนที่นี้เอาไว้ในมืออย่างแน่นครับและกระดาษก็เปียกชุ่มไปด้วยน้ำและเลือดของคุณยายครับ ซึ่งพ่อของคุณ F เป็นแฟนการ์ตูนโยไกอย่างคิทาโร่ครับไม่ได้กลัวรูปสัตว์ประหลาดบนแผนที่สักเท่าไหร่แต่สิ่งที่เขากลัวคือความทรงจำที่โหดร้ายครับที่มันถูกปลุกขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นแผนที่ใบนี้แล้วมันมีพฤติกรรมของคุณพ่อคนนี้ที่แปลกมากครับตลอด ยี่สิบ ปีมานี้คุณพ่อคนนี้เนี่ยเข้ามาทำความสะอาดทุกห้องครับยกเว้นห้องน้ำกับห้องซักล้างไว้มันก็เลยทำให้ห้องนี้เนี่ยมันมีกลิ่นอับชื้นขึ้นมาครับเหมือนไม่เคยถูกเปิดมาเลยกว่า ยี่สิบ ปีและมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่เป็นเพราะคุณพ่อคุณ F เนี่ยเขาไม่สามารถเผชิญหน้ากับสถานที่ที่เป็นจุดจบของคุณยายคนนี้ครับ จนกระทั่งครับปริศนาทั้งหมดจากแผนที่ใบนี้ได้นำพาคุณ F เนี่ยไปสู่สถานที่ที่มีอยู่จริงบนโลกฮะนั่นคือหมู่บ้านร้างที่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาที่มีชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านคาโซโกะซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารและถูกปิดตายจากโลกภายนอกมานานนับกว่า แปดสิบ ปีครับสภาพภูมิประเทศของหมู่บ้านนี้ถูกโอบล้อมไปด้วยทะเลและภูเขาสูงและป่าทึบรกชันทำให้การเดินทางเข้าไปในปัจจุบันนี้เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับนอกจากจะต้องเดินเท้าข้ามภูเขาไปเท่านั้นคุณ F ก็เลยตัดสินใจครับจะไปที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อพิสูจน์ว่าคุณยายผู้ล่วงลับนี้เนี่ยต้องการจะบอกอะไรกันแน่ครับและสัตว์ประหลาดโยไกที่ถูกวาดไว้บนเทือกเขามุโจซันมีตัวตนจริงหรือเปล่าเพราะสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือบันทึกหรือว่าตำนานท้องถิ่นในพื้นที่นะครับไม่เคยมีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดหรือว่าสิ่งลี้ลับบนภูเขาแห่งนี้เลยครับรูปวาดนั้นจึงกลายเป็นปริศนาที่แท้จริงที่คุณยายเขาทิ้งเอาไว้และความลึกลับนี้มันก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อเบาะแสนี้เนี่ยนำไปสู่เหตุการณ์อุบัติเหตุรถไฟประหลาดที่เกิดขึ้นในอุโมงค์ครับและการตายของประธานบริษัทรถไฟที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้งกับอดีตอันน่าเศร้าของหมู่บ้านแห่งนี้ครับ
F さんはここに行って謎を解いたんですか？
ええ、彼は賢いですから。祖母の死の真相も妖怪の正体も、かつてこの集落で何があったのかも完璧に解き明かしました。気になります？
ซึ่งจากที่เราฟังเนี่ยเนื้อหาตอนนี้ของคลิปนี้ของเขาครับมันมีความเข้มข้นมากเว้ยที่มันเชื่อมโยงกับอดีตและก็ปัจจุบันเข้าด้วยกันใช่ไหมและมันจะถูกขยายความและเฉลยความจริงในหนังสือ Saint Map ครับผลงานเล่มใหม่ของคุณโอเกสึที่จะพาทุกคนไปพบกับความสยองที่คาดไม่ถึงครับแต่เหมือนเขาจะบอกว่าเขาจะมีชุดวิดีโอที่แทรกเบาะแสมากับในหนังสือเนี่ยอีกกว่า สี่สิบ นาทีนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะทำ คิว อาร์ Code แล้วก็สแกนให้เราเข้าไปดูคลิปวิดีโอทีนะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยผมว่าเราน่าจะหาเบาะแสมันมากอะทีนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เนื้อหากันนิดนึงครับคือในจุดของคนเป็นพ่อเนี่ยกับเรื่องราวของบาดแผลที่ถูกแช่แข็งมานานกว่า ยี่สิบ ปีเนาะซึ่งเรามองว่ามันเป็นจุดที่ดราม่าแล้วก็สะเทือนใจที่สุดของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้คือถ้าเราสังเกตดีๆพฤติกรรมของคุณพ่อคนนี้เนี่ยเขาเข้าข่ายอาการทางจิตที่เรียกว่าการหลีกเลี่ยงครับทุกคนลองคิดดูว่าทำไมตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาคุณพ่อคนนี้เขาถึงขยันทำความสะอาดบ้านนี้ทุกซอกทุกมุมอะแต่กลับปล่อยให้ห้องน้ำและก็โซนซักล้างเนี่ยกลายเป็นพื้นที่รกร้างและอับชื้นอยู่ห้องเดียวถูกไหมเรารู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้มันคือเขตแดนแห่งความตายสำหรับเขาป่ะคือการที่คุณพ่อเขาเดินอ้อมสวนตอนที่คุณเอฟเขาเดินตามมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การหลบจุดที่คุณยายคนนั้นเขาเสียชีวิตอะแต่มันคือการพยายามวิ่งหนีจากความทรงจำอันเจ็บปวดป่ะที่อาจจะยังตามหลอกหลอนเขาอยู่ในใจของคุณพ่อคนนี้เขาน่าจะมีความขัดแย้งและก็ทรมานประมาณหนึ่งเนาะจนอยากดูแลบ้านหลังนี้ไว้ให้ดีที่สุดมาตลอดเกือบยี่สิบปีอะเพื่อเป็นการระลึกถึงป่ะแต่ว่าเราอาจจะต้องมาดูเหตุผลอีกทีหนึ่งว่าทำไมตลอดยี่สิบปีมานี้ถึงแบบต้องมาทำความสะอาดตลอดอะไรเงี้ยมันเป็นแค่เรื่องของการรำลึกถึงบุคคลที่จากไปแค่นั้นจริงเหรอคือสิ่งที่ประหลาดใจที่สุดอะคือความย้อนแย้งระหว่างอาชีพกับสิ่งที่ทำเว้ยคือคุณยายคนนี้เขาบอกว่าเป็นถึงอาจารย์สอนวิชาสำรวจที่ดินใช่ไหมซึ่งมันเป็นงานที่ต้องเป๊ะเรื่องตัวเลขแล้วก็ต้องเป๊ะกับมาตราส่วนสุดๆอะแต่ทำไมแผนที่ชิ้นสุดท้ายในชีวิตของคุณยายคนนี้ถึงดูบิดเบี้ยวและมันผิดเพี้ยนอะคือแผนที่ที่คุณยายคนนี้เขากำตอนเธอเสียชีวิตเนี่ยตัวเลขความแม่นยำทางภูมิศาสตร์มันอาจจะไม่สำคัญหรือว่าไม่มีค่าสำหรับเธอป่ะเราก็เลยมองว่าแผนที่ที่คุณยายคนนี้กำอ่ะเหมือนแบบกำลังจะบอกให้คนที่มาเจอเนี่ยไปที่หมู่บ้านแห่งนี้ป่ะแต่อีกด้านหนึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องของแผนที่ความทรงจำหรือว่าคำสารภาพบาปของคุณยายก็ได้นะที่แบบว่าเขาอาจจะไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้ตลอดชีวิตอะไรเงี้ยสิ่งสุดท้ายที่หลงเหลือไว้คือการกำแผนที่นี้และให้คนที่เจอเนี่ยไปตามหาความจริงอีกทีหนึ่งแต่ว่าเรื่องของภาพของผู้หญิงอ่ะที่เดินเข้าหาโยไกผมว่ามันก็มันก็ดูน่ากลัวดีว่ะบวกกับหมู่บ้านนี้ที่รถเข้าไม่ถึงจะต้องเดินข้ามเขาเพื่อไปหมู่บ้านแห่งนี้เท่านั้นผมว่ามันก็ดูน่ากลัวอยู่นะ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านคือจุดที่น่าสงสัยน่าจะเป็นรอยขูดบนพื้นไม้เนาะที่มันอยู่หน้าชั้นหนังสือรอยลากที่มันเป็นรูปส่วนโค้งที่มันชัดเจนขนาดนี้เนี่ยมันน่าจะบอกว่าไอ้ชั้นหนังสือเนี่ยมันถูกเลื่อนเปิดปิดมาเป็นประจำมากๆหรือไม่แน่ก็อาจจะทุกวันตอนที่คุณยายคนนี้เขายังมีชีวิตอยู่เนาะซึ่งมันก็น่าคิดต่อว่าทำไมคุณยายต้องลำบากเลื่อนมันบ่อยขนาดนั้นวะแค่เพื่อจะหยิบแผนที่แผ่นเดียวที่ออกมาจากหลังตู้จริงๆหรอ หรือว่าแท้จริงแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่แบบที่มันลึกซึ้งแล้วก็มันเป็นเนื้อหาที่มันสำคัญหลังจากนี้ก็เป็นได้นะแล้วพอมองย้อนกลับไปที่ปูมหลังของคนในครอบครัวนี้เนี่ยทั้งคุณยายที่เป็นนักสำรวจที่ดินและก็คุณพ่อที่เป็นสถาปนิกอะมันก็เลยยิ่งทำให้เห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแค่ที่อยู่อาศัยธรรมดาป่ะแต่มันคือเหมือนแบบกล่องเก็บความลับอะไรบางอย่างอะที่ถูกออกแบบและคำนวณมาอย่างดีเพื่อปกปิดอะไรบางอย่างหรือว่าเราคิดเองวะอันนี้ไม่รู้ว่าคือเริ่มกาวแล้วสุดท้ายนี้เรากำลังคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องสยองขวัญเว้ยแต่ว่ามันอาจจะกำลังตีแผ่ปัญหาของสังคมญี่ปุ่นอยู่บ้างนะคือเริ่มจากชะตากรรมของหมู่บ้านคาโซโกะที่เขาเล่ามาเนี่ยที่ถูกปิดตายมานานกว่าแปดสิบปีอ่ะมันเหมือนสะท้อนภาพยุคสมัยที่ญี่ปุ่นเขาเร่งพัฒนาเมืองหลวงอย่างบ้าคลั่งเว้ยจนหลงลืมแล้วก็ทอดทิ้งหมู่บ้านในชนบทให้ตายตามกาลเวลาไหมแล้วก็อุบัติเหตุรถไฟแล้วก็เรื่องราวร้ายๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความแค้นที่ถูกฝังไว้ใต้ดินของคนในหมู่บ้านนั้นหรือเปล่าเราว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับความแค้นของคนในหมู่บ้านแน่ๆเลยว่ะ และเมื่อย้อนกลับมาดูการเสียชีวิตของคุณยายคนนี้อ่ะที่เขาต้องจากไปอย่างโดดเดี่ยวหรือว่าคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโคโดคุชินะการที่ร่างของเธอถูกพบในห้องน้ำพร้อมกับกำแผ่นแผนที่เอาไว้แน่นอ่ะมันก็อาจจะสื่อถึงความอ้างว้างก็ได้นะแต่เอาจริงนะเราว่าเนื้อหามันค่อนข้างเข้มข้นมากๆแล้วแบบอยากอ่านเลยอ่ะอาจจะต้องรอสำนักพิมพ์ในไทยซื้อมาแปลป่ะแต่ใดๆก็คือตอนนี้แย่ละรับรู้เรื่องราวนี้มาแต่ไม่สามารถไปหาอ่านต่อได้ โอ้ยเฮ้ยมันมีขายอยู่นะถ้าเกิดว่าทุกคนอยากลองซื้อเล่มแบบเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปครับเป็นช่องทาง Amazon ของคนเขียนเลยหรือว่าเรารอไม่ไหวแล้วเราซื้อเวอร์ชันญี่ปุ่นมานั่งแปล ไม่ได้อะมันต้องเป็นเรื่องสำนวนในการสื่อสารเรื่องของแบบมันเป็นนิยายเนาะมันแบบมานั่งแปลให้เพื่อเข้าใจเฉยมันไม่ได้อะโอเคครับเราอาจจะต้องรอสำนักพิมพ์แปลไทยอีกทีหนึ่งขอให้มีความเร่งๆรีบๆแล้วก็ปล่อยออกมาในช่วงเดือนมกราคมมันจะรีบไปวะ โอเคครับเราอาจจะต้องรอสำนักพิมพ์ไทยแปลออกมาแล้วเอามาวางขายนะยังไงก็ขอฝากติดตามงานเขียนของคุณโอเกสึด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขอให้วันนี้ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับไปเลยครับ